ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันที่ 14 เมษายน 2566 เนาะ สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยเด้อค่ะเด้อ โชคดีตลอดปีค่ะ ยายแมวบ่ได้ไปใดมื้อนี้ ยายแมวเลยมาปลูกข่าเหลืองค่ะ ยายแมวปลูกไว้เฮ็ดพันธุ์เนาะ บ่เบิ่ง โอ้ กอบักใหญ่เลย เห็นบ่ บ่ได้เฮ็ดหยังหลายค่ะ ปลูก บ่ได้หยัง ฮองหยังเลย ปลูกไว้กับต้นมะลิ้นไม้หรือเพกาเนาะ แถวมันนะเนาะ สลับไว้เนี่ย บ่ ยายแมวปลูกเฮ็ดพันธุ์เนาะ บัดนี้ มื้อนี้ยายแมวก็สิมาขยายค่ะ นี่ ออกจากหางเนาะ ยายแมวสิจงหางทางนี้แล้ว เออ อันนี้รู้จักบ่เนี่ย มะแว้ง แถวบ้านเอิ้นมะแข้งขมเนาะ กินกับลาบเทาค่ะ ลาบเทาแจ่วปลา ลาบปลาค่ะ เบิ่ง แบบนี้แบบบ่มีหนามเนาะ ยายแมวก็ได้ปลูกมะพร้าวไว้ค่ะ มะพร้าวน้ำหอมเนาะ สลับไว้ สลับไว้ค่ะ นี่เนาะ มาเบิ่งสวน ขุดสระไว้แล้วค่ะ ยังบ่มีน้ำเข้าเนาะ ยายแมวยังหาเงินเฮ็ดซัมเมอร์บ่ได้ค่ะ ยังรอเบิ่งก่อน รอเบิ่งเดือน 6 เดือน 7 เบิ่งก่อนค่ะ นี่ยายแมวก็ปลูกตะไคร้สับไว้เนาะ เฮ็ดพันธุ์คือกันค่ะ นี่มะขามหวานก็มีเด้อ พันธุ์สีทองค่ะ ลองเบิ่งว่าสิดีบ่ปลูกในที่นาเนาะ ที่ราบ บ่แม่นที่เฮิงไฮ่เฮิงโคก เบิ่ง ปลูกข่าเหลืองสลับกับต้นเพกาไว้เนาะ ไปเบิ่งวิธีเอาท่อนพันธุ์เนาะ นี่ยายแมวก็ขุดเนาะ ขุดออกจากถาง ก็เฮ็ดท่อนไว้แบบนี้นะคะ ยายแมวปลูกได้ห้าแถวแล้วเนาะ ปลูกใส่แถวอันมะระขี้นกค่ะ ไปเบิ่งวิธีปลูกเนาะ ค่ะ นี่ก็เป็นมะระขี้นกยายแมวเนาะ ใกล้สิเบิดละ เก็บมาเป็นเดือนแล้วค่ะ นี่ใส่หลักเพกาเนาะ นี่ยายแมวก็ปลูกไว้จั่งซี้เด้อค่ะเด้อ สลับไว้ ปลูกตื้นๆ ค่ะ นี่ ก้นหลุมไว้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาเมล็ดมันพ่อนพันธุ์ลงเนาะ ต้นมันลงส่ำนี้ค่ะ ค่ะ ส่ำนี้ก็แล้วแล้วเนาะ ปลูกตื้นๆ ค่ะ เราจะได้กลนง่ายเนาะ พอปลูกเสร็จแล้ว ยายแมวปลูกได้ห้าแปลงแล้วค่ะ ก็เหลืออยู่แค่แปดเนาะ เพราะว่ามันมี 13 แถว ขยายมาอีก นี่ ยายแมวปลูกเสร็จแล้ว ยายแมวก็หดน้ำเลยค่ะ นี่เนาะ นี่ปลูกไว้แบบนี้นะคะ นี่ต้นหนึ่งค่ะ ปลูกได้ห้าแถวแล้วก็หดน้ำ ยายแมวก็สิปลูกต่อ เหลืออีกแปดแถวให้มันแล้วมื้อนี้ค่ะ ค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าไทหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เฮ็ดแบบใด เฮ็ดหยังแด่ กดติดตามยายแมวไว้เด้อค่ะเด้อ ค่ะ สวัสดีค่ะ